สำหรับ Ford Everest Nextgen นะครับ ช่วงนี้เขาเรียกว่าฮอตฮิตสุดๆ กับชุดโหลด T-Way หรือแม้กระทั่งความสูงเดิมแบบ T-Way ก็มีข้อดีของโช้ค T-Way เราเริ่มต้นจากด้านหลังก่อน กระบอกนะครับ เป็นอลูมิเนียมอลลอย100%นะครับ สามารถระบายความร้อนได้ดีกว่าโช้คที่เป็นกระบอกเหล็กทั่วไปทำให้โช้คมีค่าน้ำหนักที่เสถียรตลอดทั้งเส้นทางนะครับ โช้คทำงานเกิดความร้อนระบายความร้อนผิวทางกระบอก แล้วก็ทางกระบอก sub tank ด้วย ที่สำคัญปรับ low speed ได้ 3 step แล้วก็ high speed ได้ 16 step ครับ ถือว่าสุดยอดของโช้คอีกหนึ่งรุ่น แล้วแถมปรับ rebound ได้อีก 8 step ครับ เรียกว่าที่สุดของโช้คในชั่วโมงนี้แล้ว T-Way ของ Profender ด้านหน้านะครับยังคงเป็นกระบอกเหล็กอยู่ แต่มาพร้อมกับสปริงที่ให้ค่ารับน้ำหนักได้ดีมากๆนะครับและปรับ low speed 3 step high speed อีก 16 step rebound ได้อีก 8 step เพราะฉะนั้นโช้ค Three-Way สำหรับ Ford Everest Nextgen นะครับถือว่าฮอตฮิตที่สุดแล้วในชั่วโมงนี้ แล้วก็เป็นโช้คที่ปรับได้ละเอียดและนุ่มมาก ๆ ครับ มีพร้อมจำหน่ายที่ AC Power ทุกซีรีส์ครับจาก Profender ครับ